ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเย็นวันอังคารที่ 28 กรกฎาคม 2563 ก็ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 17 นาฬิกา32 นาที ก็สำหรับคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสั้นๆอีกเหมือนเดิมครับเพราะรู้สึกว่าปวดฟันมากตอนนี้ฟันคุดงอก ก็อาจจะพูดไม่ชัดเท่าไหร่นะก็ต้องขออภัยด้วยไว้ในที่นี้เลยต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องปั๊มชักมอเตอร์ brushless นะควรที่จะเลือกปั๊มยี่ห้อไหนดีปั๊มที่เอามาใช้กับพลังงานโซล่าเซลล์ ก็โดยรวมๆผมว่ามันดีทุกยี่ห้อนะปั๊มไม่น่ามีตัวไหนมีปัญหาถ้าเราเลือกมอเตอร์มาถูก ที่มาพูดในคลิปนี้เพราะว่ามีเพื่อนท่านหนึ่งของเราคือซื้อปั๊มมาแล้วก็ เอามอเตอร์350เหมือนผมนี่แหละแต่เวลามันทำงานมอเตอร์มันหน่วงหน่วงมาก แบบหมุนช้ามากถ้าเทียบกับของผมคือของผมหมุนค่อนข้างที่จะลื่น สาเหตุที่ของผมลื่นสาเหตุที่ผมเอาปั๊มยี่ห้อนี้มาใช้นะอันนี้เป็นของแมคโคร ปั๊มแมคโครตราโลกคู่ คือช่วงชักมันยาวครับ ปั๊มที่ผมใช้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นความรู้สึกของผมคนเดียวหรือเปล่านะแต่ผมลองวัดมาแล้วมันยาวจริงๆนะครับช่วงชัก ก่อนท่านจะเชื่อท่านก็ไปศึกษามาก่อนดีกว่านะก่อนจะเชื่อผมแต่ก็มีหลายท่านหลวมตัวเชื่อผมซื้อไปแล้ว <laughs> ก็คือพูดให้ท่านแบบได้ไตร่ตรองก่อนคือท่านไปศึกษามาก่อน ไม่ใช่ว่าผมว่าแบรนด์นี้ดีท่านก็ดีไปตามผมคืออยากให้ท่านไปศึกษามาสักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะ มาวนที่ปั๊มชักเหมือนเดิม ที่ผมเลือกใช้ก็คือช่วงชักมันยาว มันสามารถที่จะใช้กับมอเตอร์ที่กำลังวัตต์น้อยได้เนื่องจาก สมัยนั้นนะที่ผมซื้อ brushless ตัวเนี้ย ถ้าเป็น500วัตต์อะราคามันอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่า แต่ตัวเนี้ยผมซื้อมาประมาณ 3,000 ก็คือมันประหยัดตังไปได้เยอะแล้วก็เงินค่าแผงก็คือหมดไปน้อย มันเลยทำให้ผมตัดสินใจซื้อ ก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องช่วงชักก่อน ก็สำหรับปั๊มตัวนี้เนาะ ไม่จบสักทีไอ้ช่วงชักเนี่ย คือช่วงชักมันยาวลูกมันเล็กแต่ท่านที่มีปัญหานั้นคือช่วงชักตรงเนี้ยมันสั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นข้อเหวี่ยงใช่ไหมแล้วมันจะมีเหล็กโผล่มาเนี่ยอันนี้คือชักของมันช่วงชักมัน ไอตัวนั้นอ่ะมัน ลูกใหญ่ช่วงชักตรงเนี้ยมันสั้นแล้วมันกินแรงมอเตอร์ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ถ้าช่วงชัก ยาวลูกเล็กอ่ะมันก็จะ กินแรงมอเตอร์ไม่เยอะเพราะว่า ลูกมันไม่ใหญ่เพื่อนๆลอง จินตนาการดูเอา ก็คือถ้าตัวนี้ลูก40มิล มันต้องวิ่งไปข้างหลังเนี่ยทักไปข้างหลังสัก2นิ้วประมาณ2นิ้วเพื่อที่จะได้น้ำเต็มท่อ1นิ้วแต่ถ้าตัวนั้น ลูก 50 มิลใหญ่กว่า 10 มิลใหญ่กว่ากัน 10 มิล มันวิ่งแค่นิ้วเดียว วิ่งไปข้างหลังอะแค่นิ้วเดียว มันก็ได้น้ำเต็มท่อ 1 นิ้ว แล้วเพื่อนๆลองคิดดูว่าตัวไหนที่มีแรงต้านเยอะกว่ากัน ความ แบบผลักไปเนี้ยตัวไหนมันจะแน่นกว่ากัน ลูกใหญ่กับลูกเล็ก แน่นอนว่าต้องเป็นลูกใหญ่ในเมื่อแรงต้านมันเยอะเวลามันผลักไปเนี้ย ก็คือมันต้องใช้แรงเยอะมอเตอร์มันก็ต้องวัตต์สูงไปตามก็คือต้องเป็นพวก 500 วัตต์ถึงจะ ใช้งานแบบค่อนข้างที่จะโอเค ก็สำหรับตัวนี้ที่ผมใช้งานก็ ลองดันน้ำ120 เมตรประมาณนั้นน่าจะ 120 เมตรถ้าจำไม่ผิดคือดันได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็น 500 วัตต์ ตัวนั้น แต่ไม่ใช่ปั๊มยี่ห้อนี้นะผมเคยเอาดัน 200 เมตรท่อ 1 นิ้วก็ไม่มีปัญหา แต่ตัวเนี้ย 200 เมตรผมไม่เคยลองนะอยากดูต้องไปลองเอาเองเนาะ <laughs> ก็เป็นอันเข้าใจกันนะครับคือถ้าไม่อยากมีปัญหาอะไรเลยมีตัง แบบสักหน่อยแบบเนี้ยก็แนะนำไปฝั่ง 500 วัตต์มันค่อนข้างที่จะโอเคมากกว่าแต่ถ้า ใครงบน้อยอยากหัดใช้หัดเล่นแรกๆก็มาทางนี้ก็ได้ครับ คือ 350 วัตต์ก็งบประมาณสัก 7,000 ก็ทำงานได้แล้ว ตอนนี้ผมใช้งานอยู่ก็คือแผง 165 แผงเดียวนะครับ แผง 165 แผงเดียวมอเตอร์ตัวหนึ่ง แล้วก็ปั๊มแค่นี้เองแต่ถ้าเอา 500 วัตต์มาท่านจะมาใส่ 165 แน่นอนว่าไปไม่ได้มันต้อง เป็นพวกแผง 340คือแผง 39 โวลต์ขึ้น คือเราจะมาใช้แผงเล็กๆไซส์น่ารักแบบนี้ประหยัดงบคือมันไม่สามารถทำได้ ไอ้นั้นก็คือ เหมาะกับคนมีตังค์นิดหนึ่งที่จริงถ้ามีมันก็ดีนะ คือมอเตอร์500 วัตต์คือกำลังเขาเยอะกำลังเขาเหลือๆแบบเนี้ย แบบการใช้งานมันค่อนข้างที่จะหลากหลายไม่ว่าจะเป็นดันสปริงเกอร์ดันน้ำขึ้นแนว 45 อะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าตัวเนี้ยดันแนว 45 ผมว่าไปไม่รอดหรอก น่าจะดันได้แต่ไม่สูงนะ ถ้า 500 วัตต์ก็น่าจะดันได้สูงเลยอะดันแบบยาวๆเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบครับ